ฟ้องนะคดีของแกแต่พี่ชายนี่ ติดเรื่องฆ่า รู้สึกว่าคดีฆ่านะฮะ ก็ช่วยกันทางเราทางสภาทนายทางอะไรกลุ่มมุสลิมก็ช่วยกันกระทั่งว่าดูแลกันนะ ก็เป็นเคสที่ คือหาเคสที่ผู้ใหญ่สั่งการมาโดยตรงก็ดำเนินการไป แล้วเคส ที่เราผมเองหมออะไรก็ไปดูแลในค่าย บ่อทองในค่ายยุทธเองก็คือน้องนักศึกษาชื่อสุกรีอาดัม สุกรีอาดัมนี่ถูกจับกรณี ฆ่าตัดคอนายจวนอะไรที่ นาประดูฆ่าตัดคอที่ลงสุด ก็ วันที่เกิดเหตุการณ์เขาเป็นวิทยากรอบรมภาษาอังกฤษที่ยมทจัดที่โรงเรียนพัฒนาวิทยาที่ยะลาพอออกจากนี่ปั๊บตำรวจก็จับเลย นะครับ ก็ติดคุกอยู่2 ปีตอนที่อยู่ที่ค่ายทหารก็ถูกซ้อมปรากฏว่าญาติเขามาหาเราพี่สาวก็มาหาว่า เขาเยี่ยมไม่ได้เกิน7 วันแล้วปกติเนี่ยพอฟัง7 วันเยี่ยมไม่ได้วันแรกๆปฏิการสิทธิ์ เราก็ร้องไปกรรมการสิทธิ์ก็เข้าไปตรวจสอบเขาบอกไม่ได้ให้เยี่ยมได้ตอนนี้ให้อยู่บนรถแล้วก็ขับรถวน ให้เปิดกระจกแล้วก็เห็นหน้าก็ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ ญาติก็ยิ่งสงสัยว่าทำไมเยี่ยมไม่ได้ทำไมต้องขับรถวนแล้วก็ให้เห็นหน้าแล้วก็เข้าไปในค่ายเลย ก็ยิ่งสงสัยก็โรงเรียนมาทำหนังสือกรรมการสิทธิมนุษยชนให้ผมและคณะเข้าไปตรวจดูแลปรากฏว่าสะบักสะบอมฮะถูกซ้อม ให้แก้ผ้า ปิดหน้า ซ้อมเตะทุกอย่างนะครับหลายวันหลายครั้ง จนกระทั่ง ร่างกายนี่บอบช้ำมากเราพาหมอไปตรวจมีรูปถ่ายกรณีสุกรีอาดัมยังไม่ได้ฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐแต่ว่ามีหลักฐานชัดเจนเพิ่งได้ประกันมาเมื่อวันซืน ติดคุกอยู่2 ปีกับ1 เดือน เพราะว่าถูกหลายคดีเพราะว่าคดีนี้จะ สอบเสร็จก็ศาลไม่มีหลักฐานอะไรเลยพยานหลักฐานไม่มีอะไรเลย ก็ไม่ได้ประกัน นี่คือปัญหาต่อเนื่องจากการซ้อมทรมานแล้วก็ปัญหาของการบังคับใช้กฎหมายในสังคมก็เกิดเรียนท่านกสิกรซึ่งเคยคุยกันหลายครั้ง ท่านเองก็เป็นผู้ใหญ่ที่รับฟังนะ ผม เจอท่านมาก่อนผมก็ตกใจมาก ท่านบอกว่าท่านอ่านหนังสือ Milestone Milestone นี่เป็นหนังสือสุดยอดของพวกนักเคลื่อนไหวอิสลามเขียนโดยท่านซายิดกุตุบเป็นผู้นำขบวนการอิควานมุสลิมในอียิปต์ ซึ่งแปลว่าถ้าแปลภาษาไทยว่า เส้นทางสู่หลักชัย หนังสือนี้ต้องอ่านต้องผู้ที่มีความเคลื่อนไหวเขาเรียกว่าขบวนการเคลื่อนไหวอิสลามถึงจะอ่านรู้เรื่องแบบผมแบบ ระดับต้องอ่านเป็นกลุ่มแล้วก็มาบรรยายทีละบททีละบทซึ่งท่านศึกษาเรื่องนี้ผมทึ่งมากเพราะว่าถ้าท่านอ่านเรื่องนี้จบเรื่องนี้ท่านจะเข้าใจอิสลามท่านเข้าใจคนเคลื่อนไหวอิสลามว่าเขาไม่ใช่เป็นผู้ก่อการร้ายที่จะต้อง ทำลายศพทำลายคนไปยิงคนด้วยมั่วนี่ไม่ใช่ ผมก็ มาเล่าให้พวกฟังโอ้จริงเหรอ เดี๋ยวผมบอกว่ามีหนังสืออีก2 เล่มท่านจบเล่มนั้นก็จะให้อีก2 เล่มซึ่งเป็นสุดยอดของหนังสือนะครับ ก็ในส่วนของการซ้อมทรมาน เราก็อยากจะเรียนเจ้าหน้าที่แล้วก็พี่น้องว่าปัจจุบันยังมีจริงแม้แต่ เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วหรือ3 อาทิตย์ที่ยะหาปะแต่ก็มีเจ้าหน้าที่ซ้อมหนักมากตอนนี้อยู่ที่เรือนจำเราก็ไปดูแลนะครับในรอบ 3-4 เดือนที่ผ่านมาไม่ต่ำเกือบ20 รายแล้ว16 รายบอก ที่ผ่านมานะผ่านได้มาส่วนใหญ่แล้วที่ท่านอนาศักดิ์บอกว่าที่สบตรส่วนหน้าเนี่ยไม่มีซ้อมจริงผมกับคุณน้อยหลายท่านได้ไปตรวจไปดูไปเยี่ยมกับท่าน สมศักดิ์นะ ถ้าไปดูก็ไม่มีแต่ว่าซ้อมมาจากข้างนอกส่วนใหญ่ ซ้อมมาจากข้างนอกแล้วมาส่งมาดูแล มันก็เยาว่าตบหัวแล้วรูปหลังก็บอกไม่รู้แต่ว่าดีนะท่านที่สบตรส่วนหน้าดูแลดีนะแล้วก็ปัจจุบันทหารนี่ก็ ส่วนน้อยนะซ้อมแต่ส่วนใหญ่มันซ้อมจากสก ย่อยๆแต่ในค่ายนี่ตอนนี้จะน้อยมากแล้ว ในค่ายนี่ก็มีหลายระดับในค่ายอินทยุทธมีหลายระดับมีทั้งแบบทรมานแบบอยู่ในห้องมืด ไม่รู้เวลาไหนบางทีห้องสว่างสว่างทั้งคืนทั้งวันไม่รู้ว่าเวลากลางคืนกลางวัน ผมไปดูไปตรวจสอบตอนนั้นเป็นคณะกรรมการกรรมาธิการภาคใต้ แล้วก็บางทีก็มีห้องเย็น นะห้องเย็นเจี๊ยบติดแอร์ห้องคอนเทนเนอร์อะไรต่างๆตรงนี้ก็เป็นการทรมานเหมือนกันเพราะฉะนั้น จริงๆเราไม่มีวิวัฒนาการการซ้อมทรมาน ปัจจุบันเนี่ยเริ่มจะลดน้อยลงและอาจจะทำแนบเนียนมากขึ้น บางคนนี่ไม่ได้ซ้อมนะฮะ ที่มันนันตาผมติดตามตอนนั้นหายไป ปรากฏว่า ผมถามว่าเขาไปทำยังไงบ้างไปอยู่ในค่ายแห่งหนึ่งแต่ไม่ได้ซ้อมแต่ว่าพอตอนเช้าๆทหารแต่งเครื่องแบบทหาร20 คนถือปืนพกวิ่งปุ๊บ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  ใช่ไหมผมกระทืบเท้าสองสาม มาระวังตรงหรืออะไรก็ไม่ทราบนะฮะเขาก็ตกใจมากเพราะสภาพแบบนี้เขาไม่เคยซึ่งมันก็เหมือนกับทรมานจิตใจเหมือนกัน ทหารวิ่งกัน10 คนเนี่ยแล้วก็กระทืบเท้าหน้าห้องเขาแล้วก็ใช่ไหมร้องเพลงร้องกันอะไรต่างๆซึ่งมันเป็นการคล้ายๆว่า ทรมานจิตใจโดยทางอ้อมต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ก็ต้องระวังนะครับแล้วก็อีกนิดหนึ่ง ในส่วนของ การซ้อมทรมานนี่ ก่อนหน้านี้ก็โหดนะฮะแม้แต่หมอแวที่ถูกจับตอนนี้เป็นสวนะ ท่านก็เป็นวิกฤตเป็นโอกาสเหมือนกันหลังจากถูกซ้อมแล้วก็เป็นสวติดคสชเลยก็ได้ดีได้ดีไปดูก็ดีใจนะท่านเองก็ถูกถุงพลาสติกสีดำคลุมหัวนะครับเข้าเซฟเฮาส์ต่างๆหลายคนมีน้องนักศึกษาหลายคนที่เวลาถูกจับก็โทรหาพวกเราพวกเราก็ ประสานงานไปทางตำรวจที่รู้จักกันผู้ใหญ่ทหารที่รู้จักกันเนี่ยให้ดูแลบอกว่าอย่าไปทำน้องนักศึกษาบางคนนี่ก็ พาไปสอบสวนไม่ใช่ในค่ายไปสอบสวนในโรงแรม ก็เป็นการลักษณะการข่มขู่เราก็ตามนะครับผมนี่ส่วนใหญ่จะถนัดหน้าที่ตามมากกว่าเวลาถูกจับน้องๆนักศึกษาโทรมาผมก็จะตาม เมื่อก่อนให้รู้จักท่านจำลองก็จะโทรแต่ท่านจำลองอันนี้รู้จักหลายท่านแล้วท่านกสิกรท่านอะไรท่านวิชาญท่านวัฒนาท่านยุทธกองข่าวอะไรแต่ก็โทรกันตลอดตั้งแต่ ตอนคดีตอนที่ถล่มที่คนชิดฝ่ายร้องผมก็โทรท่านยุทธทั้งคืน ท่านยุทธก็โทรมาผมก็โทรแลกเปลี่ยนข่าวสารกันว่ายังไงเพื่อจะให้พี่น้องอย่าให้มันเหตุการณ์ลุกลามต่างๆก็ช่วยกันครับตามภูกิจวันนี้ก็มาดูกลับก็อยู่ในเหตุการณ์ช่วยเหลือเหตุการณ์ที่ฝ่ายร้องอยู่นะเดี๋ยวจะให้รู้จักท่าน ท่านกสิกรท่านนะ ด้วยจะได้รู้จักกันว่าพื้นที่พี่น้องเราอยู่อะไรแต่ ก็ฝากนะครับฝากพี่น้องทุกคนที่มาที่นี่น้องๆนักศึกษาหรือผู้นำชุมชนนะครับการซ้อมทรมานในอิสลามเมื่อกี้ท่านอาจารย์ชูโชติก็พูดแล้วอิสลามนี่จะไม่มีการซ้อมทรมานแม้แต่